เปิดเจ็ดดารา เมียหลวงยืนหนึ่ง ที่สามีกลัวสุดๆ ไอดอลของเหล่าบรรดาสาวๆ จนต้องยกให้เป็นเมียหลวงแห่งชาติกันเลยทีเดียว จะมีเมียหลวงสุดสตรองคนไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยจ้า อันดับที่เจ็ด เมเฟื่องอารมณ์ ถ้าเอ่ยถึงชื่อเมเฟื่องก็ต้องนึกถึงคุณสามีอย่างหนุ่มกรรชัยขึ้นมาทันที เพราะความเจ้าชู้ในอดีตของหนุ่มนั้นเป็นที่เลื่องชื่อ เรื่องความแซ่บในฐานะเมียหลวงไม่ต้องพูดถึง เพราะแค่คดีมินิคูเปอร์ที่ทำเอาเพื่อนซีอย่างอ้ำพัชราภา ต้องช่วยออกโรงนั้นก็ทำเอาสื่อต่างๆ รู้ดีแล้วว่าแม่เมนั้นโหดแค่ไหน แต่ก็ยังให้โอกาสเสมอมา ฝ่าฟันผ่านพ้นเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ จนในทุกวันนี้ปัจจุบันหนุ่มกรรชัยก็กลายเป็นผู้ชายที่รักครอบครัวสุดๆ อันดับที่หก เป้ยปานวาด ถ้าย้อนไปในอดีตหลังมีกระแสข่าวแฉถึงกรณีนางร้ายปอ ที่เอาแต่เลี้ยงลูกไปวันๆ จนสามีไปแอบซุกกิ๊กนอกบ้าน ทางด้านของเป้ยปานวาดก็ได้ออกมายอมรับว่าเรื่องดังกล่าวมีมูลเป็นเรื่องจริงของตนเอง ซึ่งยอมรับว่าครอบครัวมีปัญหาจริง แต่ไม่ถึงขนาดในข่าวที่ออกมา แล้วขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้ว และได้ให้อภัยสามี เพราะปัญหาไม่ได้ใหญ่เหมือนที่คนอื่นคิด จากนี้ขอเดินหน้าทำทุกวันให้ดีที่สุดนั่นเอง อันดับที่ห้า ไอด้า ไอราดา เจ้าแม่แฟชั่นเด็กแนวที่จูงมืออดีตสามีอย่างแอมมี่เดอะบอททอมบลูออกมาประกาศแต่งงานด้วยความสวีทหวาน แต่เวลาผ่านไปไม่นาน ไอดอลเมียหลวงอย่างไอด้าก็จับได้ว่าแอมมี่แอบมีกิ๊ก แถมยังทิ้งเสื้อชั้นในสีดำไว้ให้ดูต่างหน้า สาวไอด้าจึงได้โพสต์ประจานผ่าน ไอ จี จนผู้คนฮือฮากันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว ปัจจุบันทั้งคู่ก็แยกทางกัน แต่ก็ยังทำหน้าที่ของพ่อและแม่ที่ดีของลูกเหมือนเดิม อันดับที่สี่ พลอยพรพันธ์ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของคู่รักที่สถานวงการบันเทิงไม่น้อย ตั้งแต่ประกาศคบกัน แต่งงานและเลิกรา ต้องกลายเป็นประเด็นร้อนฉ่าที่ให้ผู้คนได้ติดตามกัน สำหรับเรื่องราวความรักของปีเตอร์คอปและพลอยพรพันธ์ ที่ตอนรักและประกาศแต่งงานหวานชื่นจนสาวๆอิจฉาตาร้อนกันค่อนประเทศ แต่เมื่อตอนมีปัญหาก็ทำเอาคนด่าเกือบทั้งประเทศเช่นเดียวกัน อันดับที่สาม ตู่นันทิดา ต้องยกนิ้วให้กับเธอคนนี้เลยจริงๆ สำหรับนักร้องรุ่นใหญ่ที่ได้รับฉายาว่าเป็นมาดามเอื้ออาทร เพราะด้วยความสตรองแบบสุดๆของเธอ ที่ถึงแม้ว่าจะรับรู้ รับทราบ เรื่องของอดีตสามีอย่างเอชนสวัสดิ์มากี่ครั้งก็ตาม แต่มาดามตู่ก็ยังอาศัยความนิ่ง สยบทุกดราม่า ทุกความเคลื่อนไหวนั่นเอง อันดับที่สอง หนิงปณิตา อีกหนึ่งตัวแม่ของวงการที่ทุกคนต่างรู้ในดีกรีความแซ่บสมฉายาเมียหลวงจอมแฉ ใครกล้ามาแหยมเป็นต้องโดน กับวีรกรรมในอดีตที่ทำให้เธอขึ้นแท่นเป็นเมียหลวงตัวจี๊ด แต่ปัจจุบันสาวหนิงก็ใจเย็นขึ้น เพราะไปปฏิบัติธรรม พระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งเวลาหาทางออกไม่ได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอช้าลง ใจเย็นขึ้น และมองอะไรหลายๆอย่างไม่หลอกตัวเอง อันดับที่หนึ่ง ธัญญาธัญเรศ สุดยอดเมียหลวงแห่งปี จนได้รับฉายานามว่าเมียหลวงลวงสังหาร เพราะเรื่องความเจ้าชู้ของคุณสามีนั้นไม่ธรรมดา เคยเปิดศึกกับบรรดาสาวๆ จนเป็นเรื่องราวใหญ่โต และเป็นมหากาพย์ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ แต่ในปัจจุบันทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจ ให้อภัยซึ่งกันและกัน และรู้จักคำว่าปล่อยวางมากขึ้น เท่านั้นชีวิตของสาวธัญญาก็มีความสุขขึ้นมาทันที